พระพุทธเจ้าในท่านสอน <coughs> พวกเรา ให้ พินิจพิจารณาเรื่องโลกธรรม โลกธรรมแปด ความมีลาภ เสื่อมลาภ ความมียศเสื่อมยศ สรรเสริญเสียงที่สรรเสริญ <coughs> ก็มี นินทาว่าร้าย แล้วก็สิ่งที่ทำให้เรา ประสบความสุข ก็ยังมีสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ รวมความก็คือการ การที่เรา เรียกว่า ได้ แล้วก็เสีย นั่นแหละเรียกว่าเรามีสิ่งที่เรา พอใจ ดีใจ มีสิ่งที่เราไม่สมหวัง ถ้ารวมความก็คือสิ่งที่สมหวัง กับสิ่งที่ไม่สมหวัง สิ่งที่สมหวังก็ทำให้เรามีความสุขมีความยินดี สิ่งที่เราไม่สมหวัง ไม่เป็นไปตามที่เราหวังก็พาให้เรา ยินร้ายเสียอกเสียใจ แต่ท่านให้เอาสิ่งเหล่านี้แหละมาพินิจพิจารณา เพราะโลกเรา หรือชีวิตเราไม่มีใครพ้นไปจากเรื่องเหล่านี้ได้เลย ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าบางทีเราอาจจะไม่ได้เอามาพิจารณา ท่านให้มาพิจารณาเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เราไปยึดมั่น เพื่อไม่ให้เราไปหวั่นไหวในสิ่งเหล่านี้จนเกินไป เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามล้วนแต่ต้องตก อยู่ภายใต้ โลกธรรมแปดนี้ทั้งนั้น ไม่มีใครเกินไปกว่าใครหรอก แต่ผู้ที่มักจะประสบสิ่งที่ไม่สมหวังมากกว่า ท่านก็ว่ามีเหตุ มีปัจจัยหนุนส่ง มีเรื่องหลักกรรม เราทำกรรมอะไรไว้ ผลก็จะตอบ คอย คอยติดตามเรา เหมือนกับเราไปไหนก็ตามมีเงาตามตัวไปตลอด พร้อมที่จะให้ผลตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเรื่องหลักของกรรมจึงเป็นสิ่งที่ท่าน ต้องเรียนรู้ศึกษาไปด้วย เป็นสิ่งที่เราจะไป หลีกหนีให้มันพ้นไปเนี่ยไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนว่า ความไม่สมหวังต่างๆนานาเนี่ย มักจะมีเหตุ มาจากทำ เราทำกรรมในสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดความไม่สมหวัง เพราะฉะนั้นท่านจึงได้สอนพวกเราว่าถ้าเรา จะ จัดการให้ผลเป็นไปอย่างที่จะเป็น ท่านจึงให้เราหันมา สนใจที่เหตุ เหตุก็คือการสร้างกรรม การเคลื่อนไหวไปมา เราสร้างกรรมให้เป็นกรรมที่จะเป็นไปเพื่อความ เพื่อความสมหวัง นั่นแหละ ความสมหวัง มากก็เพราะมีเหตุ ได้สร้างเหตุแบบนี้มามาก ความผิดหวังมาก ก็เพราะเราสร้างเหตุแห่งความผิดหวังมามาก เพราะฉะนั้นเราอยากได้แบบไหน เราจึงต้องหันมา จัดการ ที่กรรมการกระทำของเรา ซึ่งการที่จะจัดการ กรรมของเราให้เป็นกรรมที่ อยู่ในความควบคุมได้เนี่ยไม่ง่าย ไม่ง่าย เพราะมันมีสิ่งที่สั่งการที่มีอำนาจเหนือเรา อำนาจที่อยู่กับเรานี่แหละแต่เหนือเรา เนี่ยคอยสั่งการให้ ไม่ทำกรรมอย่างที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นมันก็เลยมักประสบกับความผิดหวังผิดหวังอยู่เรื่อยไป นั่นแหละ <coughs> คนเราพอได้สิ่งที่สมหวังบางทีก็ประมาท บางทีก็ลืมเนื้อลืมตัว เพลิดเพลินยินดีไปกับความสมหวังเหล่านั้น ไม่ได้ไปสนใจที่จะสร้างกรรมที่ดีต่อไป หรือใช้โอกาสแห่งความสมหวังนั้นๆมาทำให้เกิด สิ่งที่จะสร้างความสมหวังให้ดียิ่งขึ้น มักไม่เป็นอย่างนั้น พอเรามีลาภมีลาภมีเงินมีทอง พอเรามียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่ เราก็อาจจะไปใช้ในทางที่ เป็นการตัดรอนกรรมเรา มีเงินมีทองอดใจไม่ได้อยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ นี่ หรือ อยากได้สิ่งที่ มีเท่านี้ แต่ก่อนไม่ได้อยากขนาดนั้นแต่เพราะมีขนาดนี้ ได้ขนาดนี้ อยากได้ขนาดนี้สูงไปเรื่อยสูงไปเรื่อยเลยกลายเป็นหนี้ สินล้นพ้นตัวไปเรื่อยเลยว่างั้นเถอะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นพอเรามีลาภหรือเรามียศถาบรรดาศักดิ์หรือเราได้รับเสียงสรรเสริญนินสรรเสริญยกย่องชมเชยบางทีก็พาให้ลืม ความลืมเนื้อลืมตัวเหล่านี้แหละความติดในสิ่งเหล่านี้แหละเป็นอันตราย <coughs> แม้แต่พระท่านก็สอนมากที่สุดเลย เรื่องว่าอย่าติดในลาภสักการะ ก็คือเรื่องเดียวกัน ลาภก็คือ สิ่งทั้งหลายที่คนเขาเอามาถวาย ติดข้องในสิ่งเหล่านั้นพออกพอใจภูมิใจกลายเป็น เป็นผู้ลืมตัว พระที่ลืมตัวนี่ก็เสียมาก นั่นแหละมันก็เหมือนกันเหมือนฆราวาสที่ลืมตัวเมื่อมี สักการะก็คือเรื่องของการสรรเสริญยกย่องชมเชย เลยติดค้างคาอยู่สิ่งเหล่านี้ จิตใจแทนที่จะสูงไปกว่านี้ เนี่ยท่านต้องการให้ จิตใจเนี่ยติดพัน กับสิ่งที่สูงไปกว่านี้ อย่างเช่น อย่างเช่นการ ทำจิตใจให้สงบ การทำสมาธิ ภาวนา นี่คือการทำจิตใจให้สงบจิตใจของเราที่สามารถทำให้สงบได้ ด้วยการที่เราอบรม จิตภาวนา เราจะค่อยๆเห็นสิ่งเหล่านั้นสำคัญน้อยลง บรรดาลาภยศ สรรเสริญหรือแม้กระทั่งสุข จิตใจของเรา จะให้ความสำคัญน้อยลง เพราะว่าความสงบ ที่เกิดขึ้นภายในใจของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่เหนือกว่ามีน้ำหนักมากกว่า นะเพราะนั้นความดีจึงมีหลายระดับระดับของพวกเราเรานี่ปรารถนาความสมหวังทุกอย่าง พออะไรที่ผิดหวังนี่ก็เสียอกเสียใจหมดกำลังใจ ไม่มีกำลังใจที่จะก้าวต่อไป พระพุทธเจ้าสอนสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นเลย สอนเมื่อยามที่ประสบกับความสมหวังอย่าลืมตัวนะ ให้ใช้สิ่งที่สมหวังนี้เป็นทุนหนุนส่งในการที่จะสร้างกรรม เพื่อให้เกิดความสมหวังยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นแหละ ถ้าเกิดความผิดหวังอย่าท้อแท้อ่อนแอ อย่าหดหู่ ให้หากำลังจิตกำลังใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาสามัญที่เราจะต้องเจอกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียอกเสียใจ ตั้งจิตตั้งใจใหม่ ปรับจิตปรับใจใหม่ สร้างความสมหวังขึ้นมาด้วยการกระทำของเราเองใหม่ นั่นแหละสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไกลตัวนะถ้าจะว่าไปยังไม่อยู่กับในใจของเรา ที่ท่านสอนจิตภาวนานี้ก็คือ จิตภาวนานี้เกิดผลได้หมด แม้กระทั่งคนที่ ยากจนข้นแค้น คนที่ถูกด่าว่านินทา สามารถที่จะสร้างจิตใจให้สงบขึ้นมาได้ ไม่งั้นจะไม่มีพระสาวกทั้งหลายที่มีความขุ่นข้อง หมองมัวในใจ ที่ประสบความพลัดพราก ลูกตายสามีตายพ่อแม่ตาย เข้าไปหาพระพุทธเจ้า คนเหล่านี้คือคนที่ผิดหวังอย่างมโหฬาร แต่ทำไมสามารถที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมปุ๊บแก้ใจได้ทันที สิ่งเหล่านั้นที่ทำให้เกิดความผิดหวังก็ยังมีอยู่แต่ทำไมใจไม่เสียใจ ใจเดิมที่ยังไม่พบพระพุทธเจ้าเป็นใจที่แบกความทุกข์สาหัส แต่พอเป็นใจที่ได้รับการอบรมสั่งสอนรู้แล้วว่ามีเรื่องของศีลสมาธิปัญญา หรือมีมรรคมีองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกทันทีที่มีความเห็นที่ถูกก็คือเข้าใจโลก เข้าใจว่านี่คือโลกธรรม ความพลัดพรากเป็นของธรรมดา ความแก่เฒ่าชราความตายเป็นของธรรมดาความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นของของธรรมดานี่คือมีใจที่เป็นสัมมาทิฏฐินี่ความทุกข์ก็ลดลงไปแล้วนี่นอกจากนั้นยังเสริมสัมมา เรียกว่าทั้งแปดละสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมา อะไรวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิหลักใหญ่ก็คือ ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ก็คือการ ควบคุมกายวาจาของเราให้ทำในสิ่งที่ถูก ให้ทำกรรมในทางที่ถูก คำพูดถูกๆต้องต้องไม่ให้ผิดไม่ให้ไปล่วงเกินใครไม่ให้ไปไปกระทบกระทั่งใคร ก็มักจะสมหวังถ้าไปกระทบกระทั่งมักจะผิดหวังโดนเขาด่ากลับ พอเขาด่ากลับมาก็เสียใจโกรธเคืองอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคุมกายคุมวาจาคุมใจให้ดี กายวาจาบางทีสิ่งต่างๆมากระทบกระทั่งเรากระทบกาย กระทบหูให้เราเจ็บปวด อันนี้คุมใจคุมใจก็คือคุมให้ใจของเราเป็นสัมมาทิฏฐิ คุมใจของเราให้เป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิอย่างนี้เพราะฉะนั้นปัญหามีอยู่โลกธรรมมีอยู่ความเสื่อมลาภมี ในความเสื่อมยศมี คนซุบซิบนินทาว่าร้ายทำให้เราเสียเสียหายหายก็ยังมีอยู่ สิ่งที่มาทำให้เราทุกข์จากเรื่องราวต่างๆยังมีอยู่เช่นโรคภัยไข้เจ็บ เหตุร้าย ความพลัดพรากความแก่เฒ่าชรา อะไรต่ออะไรสารพัดอย่างเป็นเหตุที่ทำให้เราทุกข์ได้ทั้งนั้น แต่เข้าไม่ถึงจิตใจเรา เนี่ยเพราะฉะนั้นบรรดาท่านทั้งหลายที่เป็น สาวกของพระพุทธเจ้าซึ่งมีทั้งชายทั้งหญิงทั้งเด็ก ทั้งคนชราทั้งคนใกล้จะตายอยู่แล้ว ทั้งคนใกล้จะเจอเรื่องร้ายแรงอย่างองคุลิมาอย่างนี้เนี่ยไปทำสิ่งที่ผิดมามากกำลังจะโดนคดีอย่างใหญ่หลวงเลยเขาจะจับ เข้าคุกเข้าตารางประหารชีวิต ก็สามารถพลิกได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเรื่องใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ท่านจึงสอนให้พวกเราอบรมบ่ม นิสัยอบรมบ่มใจด้วยจิตภาวนาเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆมองเรื่องโลกธรรมที่เราเคยให้ค่ามากเคยดีใจมากเคยเสียใจมาก เคยลืมตัวจากความสมหวังเคยเสียใจจากความผิดหวังเคยเป็นอย่างนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่ได้หลักจิตหลักใจที่ถูกเราจะค่อยๆเข้าใจสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านั้นที่เคยมีผลต่อใจเรามากๆทำให้เราทุกข์เราทมขมขื่นใจมากๆจะค่อยๆเบาบางลง เพราะฉะนั้นการที่ท่านสอนให้เราสวดมนต์ไหว้พระนี่คือการฝึกจิตภาวนานะนี่สวดมนต์ไหว้พระนี่แทนที่เราจะเอาใจของเราไปปล่อยใจของเราไปในเรื่องราวเหล่านี้เรื่องราวที่ทำให้เราเกิดโลกธรรม เกิดความยินดียินร้ายอย่าไปเอาใจไว้แบบนั้นให้เอาใจไว้กับการสวดมนต์ไหว้พระผูกใจไว้กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่นี่เป็นกุศโลบาย ที่จะทำให้ใจของเราเกิดความสงบระงับขึ้นมา เมื่อสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วท่านสอนให้เราทำจิตทำใจของเราให้นิ่ง จะทำจิตทำใจให้นิ่งก็ทำกายให้นิ่งเนี่ยเหมือนพระพุทธรูป เนี่ยท่านนั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น เพื่อที่จะให้กายเนี่ยเที่ยงซะก่อนแล้วเราทำใจของเราให้เที่ยง เที่ยงในบทกรรมฐาน เที่ยงในความที่มีสติสัมปชัญญะ อย่างมั่นคง พอใจพอร่างกายเราเที่ยงแล้วจะเห็นเลยว่าใจเรามันไม่เที่ยงเลยมันหมุนวิ่งลุกลิกดิ้นรนกระวนกระวายตลอด นั่นแหละ ท่านให้จับตรงนี้แหละ จับตรงสิ่งที่มันดิ้นรนวุ่น ดิ้นรนกระวนกระวายนี่แหละให้จับหลักไว้ถ้าเราปล่อยมันก็จะดิ้นรนถ้าเราไม่ปล่อยไม่ปล่อยคือไม่ปล่อยอะไรไม่ปล่อยบทกรรมฐาน ไม่ปล่อยลมหายใจอานาปานสติมีสติจับลมหายใจให้มั่นเมื่อจับให้มั่นใจของเราก็จะลดความหลุกหลิกลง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 ไป นั่นแหละท่ามกลางโลกธรรมที่ยังจะต้องเจอเจออยู่เราเลยไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่ไม่ค่อยยินร้ายเท่าไหร่เพราะเราเป็นผู้มีหลัก คนที่มีหลักเนี่ยทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เรียกว่าความสมหวังนะนะความสมหวังนี่มันยังอยู่ภายใต้สมหวังก็ได้ไม่สมหวังก็ได้แต่ความสำเร็จมันเหนือไปกว่านั้นอีกนะก็คือเจออะไรก็ตามไม่ไม่รู้สึกทุกข์เจออะไรก็ตามไม่รู้สึกนะ ตีโพยตีพายไม่รู้สึกว่าทำให้เราลืมตัวได้จากสิ่งต่างๆนะมีมากก็ไม่ได้ทุกข์เพราะความมีมาก นะเสียไปก็ไม่ได้เป็นเหตุให้เราทุกข์เพราะความเสียไปไม่ดีเหลือชีวิตแบบนี้ ถ้าชีวิตแบบนี้ดีเราต้องตั้งใจ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เอามาเอามาใช้ไม่ได้หมายว่าคนที่ปฏิบัตินี่ต้องมาบวชกันหมดไม่ใช่ ความสุข ความเข้าใจชีวิตหามาได้ตั้งแต่วินาทีนี้วินาทีที่เราเข้าใจคำสอนแล้วก็น้อมนำคำสอนของพระเจ้ามาสอนตัวเองอยู่ตลอดไม่ว่าเจอเรื่องอะไรสอนตัวเองอยู่ตลอดเข้าใจสิ่งเหล่านั้น นั่นแหละ ความทุกข์ย่างกลายเข้ามาในชีวิตเราน้อยลงยังมีอยู่ไหมมีแน่นอนพระพุทธเจ้าถึงให้สอนเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคท่านถึงสอน ทุกข์ให้กำหนดรู้นี่สมุทัยนี่ให้พิจารณาให้ละให้วางให้ได้เพราะสมุทัยเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์เมื่อเราตัด ดับ ละสมุทัยได้ก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่จะเป็นเหตุแห่งทุกข์ผลก็เกิดเป็นความผาสุกเย็นใจขึ้นมานี่แหละการที่พิจารณาเหล่านี้ถ้าเรียกว่ามรรคเจริญให้มากทำให้มากก็จะเกิดผลขึ้นมาเนี่ยเกิดผลก็คือผลก็คือความดับทุกข์ในจิตในใจลดลงไปลดลงไป นี่แหละท่านสอนเรื่องหลักทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็คือสอนเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเราไม่ได้ไปสอนให้ไกลอะไรเลยเราทุกข์เรื่องอะไรพิจารณาเรื่องนั้น เรากระทบกระทั่งจากเรื่องอะไรเอาเรื่องนั้นมาพิจารณาให้ความกระทบกระทั่งมันลดลงลดลงให้สิ่งที่กระทบต่อเรามันลดลงลดลงด้วยการพิจารณาไม่ใช่ด้วยการนั่งอยู่เฉยๆไม่มีไม่ได้พิจารณาอะไรเลยเนี่ยไม่มีความฉลาดท่านจึงสอนให้เราต้องมีสติและปัญญา อะไรสติ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานี่คือสิ่งที่ชาวพุทธเราต้องมีต้องหมั่นเจริญเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะ
ขอกราบหลวงปู่ครับ จตุปัจจัยที่ญาติธรรมทุกท่านร่วมทำบุญในวันพระ รวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อย บาท
รับพร ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วิ สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที พายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกัมพยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวัสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต